เรื่องสั้น เส้นลับหลังคาแดง ป้าแตนหญิงวัย สี่สิบห้า ปี ผู้ยังคงมีรูปร่าง และหน้าตาสวยกว่าอายุจริง เธออาศัยอยู่ในบ้านชั้นเดียวหลังคาสีแดงกับลุงมงคล สามีวัย ห้าสิบ ปีที่เป็นช่างซ่อมรถทั้งคู่แต่งงานกันมานานกว่า ยี่สิบ ปี ชีวิตคู่ของพวกเขาเรียบง่าย แต่ขาดความตื่นเต้นลุงมงคลมักกลับบ้านดึก เพราะทำงานหนักส่วนป้าแตนใช้เวลาส่วนใหญ่กับการทำสวน และดูแลบ้านความเหงาค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในชีวิตของเธอ วันหนึ่งเจหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีที่เพิ่งจบมหาวิทยาลัยย้ายมาเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆกับบ้านป้าแตน เขาเป็นคนขยันขันแข็ง และอัธยาศัยดีเจมักจะช่วยป้าแตนขนผักผลไม้ หรือช่วยงานเล็กๆน้อยๆ เมื่อเขาเห็นเธอกำลังลำบาก ขอบใจนะเจ ถ้าไม่ได้เธอป้าคงขนมะละกอพวกนี้ไม่หมดแน่ป้าแตนพูดพร้อมรอยยิ้ม ไม่เป็นไรครับป้าผมยินดีช่วยเจตอบกลับด้วยน้ำเสียงสดใส การพูดคุยเล็กๆน้อยๆ ระหว่างทั้งคู่เริ่มเกิดขึ้นบ่อยขึ้นเจมักแวะมาหาป้าแตนที่บ้านในช่วงเย็นหลังเลิกงานทั้งคู่เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น ศาลาในสวนหลังบ้านยามค่ำคืน กลางคืนที่เงียบสงบมีเพียงแสงไฟจากบ้านที่ลอดมาถึงศาลาไม้ในสวนป้าแตน นั่งอยู่คนเดียวบนม้านั่งศีรษะพิงกับเสาเธอถอนหายใจยาวหลังจากวันที่เหน็ดเหนื่อย ป้าแตนเหนื่อยเหรอครับเสียงของเจหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีดังขึ้นจากทางเดินในสวนเขาถือขวดน้ำเย็นมาให้ เจยังไม่นอนอีกเหรอ ป้าแตนถามพลางรับขวดน้ำมาอย่างงงๆ ผมเห็นไฟในสวนยังเปิดอยู่เลยคิดว่าป้าคงยังไม่นอนเจนั่งลงข้างเธอห่างกันเพียงเล็กน้อย ป้าแตนยิ้มอ่อนๆพลางยกขวดน้ำขึ้นดื่มก็แค่เหนื่อยนิดหน่อยนะงานบ้านเยอะไปหน่อย เจหันมามองเธอดวงตาของเขามีความอบอุ่น ป้าเหนื่อยแบบนี้ทุกวันทำไมไม่พักบ้างครับ ป้าแตนหัวเราะเบาๆ พักแล้วใครจะดูแลบ้านละลุงมงคลเขาก็ทำงานหนักอยู่เหมือนกัน ถ้างั้นให้ผมช่วยสิครับเจพูดพร้อมรอยยิ้มจริงใจ ผมอยากช่วยป้าทุกอย่างที่ทำให้ป้าสบายขึ้น ป้าแตนสบตาเจรู้สึกถึงบางอย่างในน้ำเสียงของเขาที่แตกต่างจากการพูดคุยครั้งก่อนๆ แต่เธอก็เลือกจะไม่คิดมาก ขอบใจนะเจเธอเป็นเด็กดีจริงๆ เธอพูดพร้อมลูบหัวเขาเบาๆ เจนิ่งไปราวกับสัมผัสนั้นมีความหมายมากกว่าที่ป้าแตนตั้งใจเขาจ้องมองใบหน้าของป้าแตนอย่างลึกซึ้ง ป้าแตน เจเรียกชื่อเธอเบาๆ อะไรเหรอ ป้าแตนถามแต่ในใจกลับเริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไป เจกยับเข้ามาใกล้ป้ารู้ไหม เวลาผมอยู่ใกล้ป้าผมรู้สึกอบอุ่นผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครเลย คำพูดนั้นทำให้ป้าแตนนิ่งไปใจของเธอเริ่มสั่นไหวเธอรู้ว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นแต่ความเงียบเหงา และการขาดความใส่ใจจากสามีทำให้หัวใจของเธออ่อนแอ เจอย่าพูดแบบนี้เลยมันไม่เหมาะสมป้าแตนพูดเบาๆ แต่ไม่กล้าหันหน้าหนีสายตาของเขา ป้าครับเจพูดขณะค่อยๆเอื้อมมือไปจับมือของเธอ ผมรู้ว่ามันอาจดูไม่ถูกต้องแต่ผมรู้สึกแบบนี้จริงๆ ป้าแตนมองมือของเขาที่จับมือเธอความอุ่นที่ส่งผ่านมาทำให้เธอรู้สึกเหมือนหัวใจถูกเติมเต็มเธอลังเลแต่กลับไม่ได้ดึงมือออก เจกยับเข้าใกล้เธออีกเล็กน้อย เขาเอื้อมมืออีกข้างไปแตะแก้มของเธอเบาๆสัมผัสนั้นทำให้ป้าแตนใจเต้นแรง เจเราไม่ควรเธอพูดเบาๆแต่คำพูดของเธอกลับถูกตัดขาดด้วยการโน้มตัวของเจที่จูบเธอเบาๆแล้วเจเอามะเขือยาวให้ป้าเต็นกินจนอิ่มหลายรอบ ในค่ำคืนนั้นทั้งคู่ปล่อยให้ความรู้สึกนำพาป้าแตนรู้ดีว่ามันไม่ถูกต้องแต่ความเหงา และความโหยหาความรักที่เธอไม่ได้รับจากลุงมงคล ทำให้เธอไม่สามารถปฏิเสธสิ่งที่เกิดขึ้นได้ หลังจากช่วงเวลาที่ลึกซึ้งนั้นเจกระซิบข้างหูเธอป้าครับผมสัญญาว่า จะดูแลป้าทำให้ป้ามีความสุขทุกวันไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ป้าแตนน้ำตาคลอเธอพยักหน้าเล็กน้อยแม้จะรู้ว่าความสัมพันธ์นี้เป็นไปไม่ได้ แต่ในชั่วขณะนั้นเธอกลับเลือกที่จะปล่อยตัวเองให้หลงอยู่ในความรู้สึก เช้าวันถัดมา ป้าแตนกลับมาใช้ชีวิตปกติ แต่เธอรู้ว่าหัวใจของเธอเปลี่ยนไปเจยังคงมาเยี่ยมที่บ้านเหมือนเดิม แต่สายตาที่เขามองเธอเต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้งกว่าเดิม ความสัมพันธ์ลึกซึ้งระหว่างป้าแตนและเจเริ่มต้นขึ้นจากความเหงา และความอ่อนแอของทั้งคู่แต่สิ่งที่ตามมาคือความซับซ้อนในจิตใจที่พวกเขาต้องเผชิญในภายหลัง เย็นวันหนึ่งหลังจากเจมาช่วยป้าแตนซ่อมท่อน้ำในสวนฝนเริ่มตกหนักพวกเขา จึงต้องหลบอยู่ในศาลาไม้หลังบ้าน ฝนตกหนักเลยนะครับป้าแตนผมกลับไม่ได้แล้วมั้งเจพูดพลางหัวเราะ ไม่เป็นไรเจพักอยู่ที่นี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวฝนซาจะได้กลับป้าแตนพูดขณะยื่นผ้าขนหนูให้เขา ระหว่างที่ทั้งคู่พูดคุยกันในศาลาสายตาของเจเริ่มมองป้าแตน ด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปและป้าแตนก็รับรู้ได้เธอรู้ว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นแต่ความอบอุ่นจากเจทำให้เธอรู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปในวัยสาว เจอย่ามองป้าแบบนั้นเธอพูดเสียงเบา ผมมองแบบไหนครับ เจถามกลับด้วยน้ำเสียงจริงจัง ป้าแตนพยายามหลบสายตา แต่เจขยับเข้ามาใกล้เขาเอื้อมมือไปจับมือของเธอเบาๆป้าแตน ผมรู้ว่ามันผิดแต่ผมชอบป้า คำพูดนั้นทำให้ป้าแตนนิ่งไปเธอรู้ดีว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ควรเกิดขึ้นแต่หัวใจของเธอ เต้นแรงเกินกว่าจะห้ามตัวเองได้ หลังจากวันนั้นความสัมพันธ์ลับๆระหว่างป้าแตน และเจเริ่มต้นขึ้นพวกเขาแอบพบกันในช่วงเวลาที่ลุงมงคลไม่อยู่บ้านไม่ว่าจะเป็นในสวนหรือบางครั้งในห้องครัวยามดึก ทั้งคู่ต่างรู้ว่าความสัมพันธ์นี้เป็นไปไม่ได้แต่ความรู้สึกที่พวกเขามีต่อกันกลับลึกซึ้งขึ้นทุกวัน เจ ป้าไม่อยากทำร้ายลุงมงคลป้าแตนพูดขณะนั่งอยู่ข้างเจ ผมรู้ครับแต่ผมแค่อยากอยู่ใกล้ป้าผมไม่ต้องการอะไรนอกจากเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน วันหนึ่งลุงมงคลกลับบ้านเร็วกว่าปกติเขาสังเกตเห็นรองเท้าผ้าใบของเจวางอยู่หน้าประตูบ้านเขารู้สึกแปลกใจ และเดินเข้าไปในบ้าน เขาเห็นป้าแตนและเจนั่งอยู่ใกล้กันในครัวทั้งคู่สะดุ้ง เมื่อเห็นลุงมงคลยืนอยู่ที่ประตู แตนนี่มันอะไรกัน ลุงมงคลถามเสียงเข้ม ป้าแตนพยายามพูดแต่ไม่สามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นได้ลุงมงคลมองเจด้วยความโกรธแกออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ หลังจากความลับถูกเปิดเผยลุงมงคลเลือกที่จะให้อภัยป้าแตน แต่ความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่เหมือนเดิมเดิมอีกต่อไปเจย้ายออกจากหมู่บ้านไป โดยไม่มีใครรู้ว่าเขาไปที่ไหน เพราะความรักที่เกิดขึ้นในความลับอาจเป็นเพียงความรู้สึกชั่ววูบที่สร้างบาดแผลลึกในใจของทุกคนที่เกี่ยวข้อง จบแล้วจ้า สวัสดีค่ะ